สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีทางฟังไทยแล้วฟังลาวพี่น้องยินดีต้อนทําขอสู้สองน,น้องอ้อนสองสู้เดี๋ยวนีพี่น้องมืัอนี้เขาวขั้วคือเก,าอาอาออก่าตอนเสาร์ไปตอนเสาร์ออกลาตอนแรกเขาวขั้วพี่น้องตอนสายเราไปหาขวดเขียดจีน่านแล้วน้องน้องหาขวดเขียดแต่บางทีมันหมุนเขั้วดิ้นสายนะพี่น้องตามแคมหวยเนาะไม่ควรกลับซุ่มมียเดีเหมล้วก็มีน,น,น้อยนะพี่น้องก็ใส่อยิงแล้วก็มีอ,อ่อนเราไปสี่คนมันก็ได้เขียดมากอะ ว่าสีแกงพี่น้องสีแกงแล้แกงหมกันแล้วพี่น้องแบบซุมมันไม่ได้เท่าเบิกะเอามาแกงนําออแล้วพี่น้องแกงก็แบ่งกันกินเนาะเดี๋ยวสิแกงใส่ผักผักพวกใส่พวกผัก2ผัก4แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิจัดการกนได้พี่น้องอันนี้เขียดจีน่าเฮาอันนี้ลวกน้ําหอนแล้วเนาะมีน้ําปลวกน้ําหอนเรียบร้อยอันนี้บ่ได้บ่ได้แกงเบิดเนาะพี่น้อง ยังมีไว้จงไ้อยูเนาะว่าแกงเบิ้ดแกงคะพือสิกินบ่เบิดดอกได้แบ่งแกงเล่เแล้วใบแกงเมืองไม่น้ำเนาะผักสิแกงใส่พี่น้องมีผักกัดดอกผักกาดซ่อมแล้วก็มีผักบัวมีผักบัวผักซี่แล้วก็มีหมักบวกเนาะนี่ผักกัดดอกกัดซ่อมเหน้งกินกระเสียพี่น้องดวยอย่กระตำแจงเล่นพี่น้องิ่นจัดการผักให้เนาะนี่ค่ะ สมอเล็กเจ็บจอกเหลือสองตัวพี่นะ้องที่เขาจะถอดเอาเมือนบ้านเอ,เอาเอ,อเอามามา,มาเอาบนะาอะเ,เออมาเดี๋ยวแสดงว่าเรือทาวนนี้ตัวเดียวพี่นะ้องมาแล้วลูกล้านตีกันพี่โม่พ่อกันออ้มก็เลยมาเอาอีกตัวหนึ่งเรือทาวนนี้ตัวเดียวพี่น้องเงาเลยเพิ่นเลยอดเฟิร์สบดีอ่ะทาวนนี้ได้ไปอยู่ใส่กับเมย์สองคนเมืองสองอน ถ้าอันนี้ไปอยู่ไก่กัูมูเมืองสองคนพี่เนาะอ๋อกินหนามกี่กิโลสิหนามยองยองในหัวหันยองยองกินหนามหิ้วหนามพี่เนาะบ่มีซื้อเอินแต่ตู้เลงตู้เลงหรือมาเบอจุดตั้ไอ้ก็จะไปตังซื้อเองพี่น้องเลยครบเยอะที่ตังแบบคิดไว้าย้อพี่น้อง ากาศหนาวแะพี่น้องอากาศเย็นเย็นเป็นวัดอ่ะคือคือแค่เสือกงกเขียวเลยเขียวมาเลยจะไล่มดไพี่๋ยวกสบเคตุกอเลยงรตีเแต่ต้องซ้ำหน่วยแ่ก็ต้องซ้ำหน่อย aoàn anh nãng con thìa để quên tôi đựng đồ cái gì gì nè đạn nè và cái cái đẻ này con khoác tao nước tắm เป็นแม่ก็มายู่บ่ยอเปนหพี่น้องประแดกประแดกปลาเป็นปลาตายประแดกมาแต่พระคะกินที่เหี้ยพ่อพ่อห้องอ่าเพายเลยเออกระปุกประแดกของป้าพิวอยนเนี้ดูเห็นนะเด่ดำๆเลยประแดดก็เจาเห็นเองเลยพี่น้องใส่ประแดกลงไป ก็เจลนี่คือสีเสียพอก,กินแบบสตากะเบอัพริกใสไ,ไปน,นีนีนีน่เสียพี่น่องวันนี้หลังๆแล้วเนานะ ก็ว <ừ> <ừ. S 1> ่าจะเขียเกืไอแล้วก็ค่อยเอาพักลงแล้วก็มาปรุงเสริมนพี่น่องเนาะสมมาค้ามลงนิะนึ่งแล้วมาส่งหน่ะมากั็บจุ่มเอาเป็น แล้วกระาหัิ้ห้ากระชายหัสินไข่พีกก่ผมจัิ้ไข่ห้กระาลังเสียบนะพี่น้องเจ้าหมาไม้สัมมาบอกสัหมาอ้เียเลย้อนหวยอย่้วเง ไปอืมไปพี่น้องพี่น้องผักผักหลายอย่างเลยพี่น้องในผักหลวยร้ายเต็มกระสามห,หนึ่งคุเนาะ มีพักบัวพักซีแล้วก็พักกระซอมหรือพักกระดอ๋อแม่พี่น้องเลาวก็มีก็มีหมากบววพร้อมเนาะพักเอาเต็มกระซอมเลยเขียนยนั่นนะึงพอเสร็จจะไล่น่ะคนในกลุ่มคือมากินตะพักเหมืพี่น้องเน,น,นาะบาร์หลังก่อนเนาะลง องพี่น้องวาสองน่ะล่างสองน้ำพี่น้องเนี่ยฝนโอ้ววแล้วพี่น้อง เคี่ยวเท้าคือเปลือยได้ทีแล้วน่าพี่น,อนอ้องเนาะเดี๋ยวมาจัดการเอาพักลงเลยนอนพักเท้าโคตรพักเลยแหละพี่น้องเนี่ยเออเออพักเฮียพักเฮียพักเฮียพี่น้องอ,อ้าวอ,อ้อาวอา้อาวอา้อาวอา้อาวอ,อ,อ,อู้อาารร่ะฮะแหลมของแสบ,บด้วยค่ะของแสบด้วจ้าลงเนี่ยนี่ยิบพักลงพี่นอ้องยิ่พักลงยิ่ลงนี่ลง เมื่อกี้ว่าใช้ผักอีตูกันแต่เพราะว่าผักสีก็หอมแล้วเนาะเดี๋ยอะไปกินผักสีก็โอเคแล้วเยอะอ่อนจะปูเผือกหรือเปล่าว่าอ่อนซื้อว่ามันจางมันจางหรือมันกับซีโพ่อปลาแดกเนี่ยเนาะเดี๋ยอะปูเผิอกเลยค่ะใส่ค้งนัวลงไปอย่าตกใจเลยคุณควรชินได้แล้วพี่เนาะ M4 สองวันควรชินได้แล้วะต้องการใส่รองสุตรปลาแดกพี่เนาะปลาแดก ขันเองปะ่นา้าหายเนาะปิ่นขันเนแงหายมาบอกอุ้ยจินถึงถึงเลยพี่้องเอออุ้ยกิน,นอย่าให้พูดอกอดเจ้กวกอดเจแบบ้า,จแบบาจแบบกอดเจ้าวางกีกับมะคามตักสีเลยมืออืืออนอนนี้มะคามในตู้เย็นแหละ ทีมงไหดูบาหนึ่งเอามายางจ่าแสดป่าน่พี่เนาะหาสิพ่อเลยเืนอจ้าดีเมืกี้น่ว่าแบนทับอันเอดีหย่กัสิแบนไหอนพี่เนาะเพราะว่าเพื่อนตอนนี้เพื่นกำลังหนูทีเพื่นอยู่มา เราดับเซฟออนขอพวกรวมมี่เ uh, ข้ามาบรเซ็ตเนาะออ๋อม <á> ือแห่งโจยๆน้องเอ้ยสดสดมาได้กะหองแบบเ้องมันแบบอากาศเย็นๆนะพี่น้องกินแกงกบแกงเขียดแตงสีเลย พี่นนองชุกเรียบร้อยเดี๋ยวสิเบให้อันไปดีมเนาะดิม้าวลาวแกงมเบิดอกพี่นนางเอ,อ้ยวบแกงต้อเถือมันหลายขนอนัำสุด,สดนนมันหอ,มอนมากคนแบบจ้างจ้างทำาก็จอกสินิ่มพักกันเลยพี่นนอะ toe khép bộ bàn nó, xong tuổi có đi lại chụp, chụp được phác không phe nào, kem bơ lá phe ơi, khăng vẫn như khăng vậy nè, mã phe là thơ nè yêu con điều nghèo hèm với cha pino, bye, ừ. để em hỏi điềm ừ. ừ. sao là con pino, sao má kinh khao เบื also, ้องคาวพอพี่เนาะคาวพี่พอโซล่ากัสิเบิองสองไทยอะพี่เนาะไม่กินข้าวเบื้องคาวไป้นกินข้าวไปนนาพี่น้องเนาะในกับนอนปู่มันเย็นนอนผืน มง đồ mại hay นี่ sao mẹ ดํา đồ ค่ะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปส่วนของของเลยนะมงมัน bơm cạo cho yên bột kín cho yên kín nùng gạo mấy thằng phụn cả đi lứa to đi ở là phi ơi là lính các bảo phè ạ tôi lên tôi lên. <cười> <cười> ngáo với ông mù lìn, tôi lên, tôi lên. มไปเอิอนมาเด้อเอิอนมาเด้อเดี๋ยวไปนั่็นนางหลังจากกินข้าวแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องใส่เสื้อแค่ยาวนอนพี่น้องแบบอากาศมันหนาวเราเชียงอ่อนก็เลื่มเปลี่ยนเปลี่ยนเลยพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วน้อพี่น้องก็อย่าลืมเด้อเบิ่งแย็สุขภาพจะคล้องเด้อพี่น้องเด้ออ่อนกระสีเบิ่งแย็สุขภาพอ่อนเองแค่การน้อพี่น้องสหรับคลิปนี้อ่อนกระฟ้ไว้นตอนนี้น้อพี่น้องถามมาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชรกกำลังใจอ่อนได้เด้อพี่น้องมาในหน้าสดเลยค่ะออกมาใหม่ๆน้อพี่น้องเนาะอู้อากาศเป็นไรพี่น้องทางภาคทางฟังไทยน้อพี่น้องอากาศเริ่มเย็นแล้วบอกเริ่มหนาวหรือบอกพี่น้องตัวยูอันยูร่าวันหัวนี่หนาว นแล้วเระก็ล่มๆเนาะพี่น,น้องล่มแบบอู่ๆล่มแบบเป็นตะยานนะพี่น้องสุสด l a s คลิปี้ฝาคอนเทนเ้อพี่น้องเด้อเพราะกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย